คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณบิ๊ก จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ตัวของคุณบิ๊กแล้วก็ภรรยาครับต้องเดินทางไปหาลูกที่จังหวัดเชียงราย โดยต้องผ่านถนนเส้นหนึ่ง จนทำให้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักแปดปีที่ผ่านมา ถนนขึ้นเหนือ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณบิ๊กกันเลยครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
โอ้เสียงดังฟังชัดมากเลยคุณบิ๊กตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวแถวบางนาครับพี่แจ็คครับ
อยู่แถวแถวบางนา
ครับ
เออนะฮะคุณบิ๊กกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับพี่
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่เคยฟังสดเลย
อืมไม่เคยเลยครับ
<laughs> วันนี้อาจจะต้อง ครั้งแรก
<laughs> ครับ
เออนะครับปกตินอนเร็วใช่ไหม
ปกติเวลานี้จะ ช่วง ตักอึแมวครับ
ตกตักอึแมวแสดงว่าน้องแมวเยอะเหรอ
<laughs> ประมาณสี่สิบตัวได้ครับ
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
อ๋อที่บ้านเป็นฟาร์มครับ
อ๋อที่มันเป็นฟาร์มน้องแมว
ครับ
อ๋อโอเคคือฟาร์มจำหน่ายน้องแมวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่แจ๊คครับ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ชื่ออ่ะเดี๋ยวต้องถามชื่อฟาร์มแมวซะหน่อยแล้วนี่
ครับ
ทาสแมวเยอะ อ่านะครับแล้วก็ส่วนมากก็ฝากไว้ด้วยกับคานิว่า <laughs> ขายของซะเลย มาคุณบิ๊กมาว่ากันถึงเรื่องนี้กัน เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะถนน ขึ้นเหนือคือต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับคนที่กำลังเดินทางอยู่แล้วตอนนี้น่าจะได้ฟิลเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นครับคุณบิ๊ก
ครับผมก็เมื่อประมาณแปดปีที่แล้วครับพี่แจ็ค
ครับ
เป็นช่วงที่ผมแล้วภรรยาครับเรามีลูกด้วยกันนะครับ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าผมกับภรรยาครับเราต้องทำงานกันทั้งคู่ครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็เลยไม่มีเวลาที่จะเหมือนดูแลลูกด้วยตัวเองนะครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาลูกไปฝากทางยายเขาเลี้ยงครับ
ครับ
ครับก็ นำลูกไปฝากยายครับ ได้ประมาณหกเดือนครับ
อืม
เริ่มรู้สึกคิดถึงลูกกันครับ
ครับ
ก็เลยคุยกับทางแฟนว่าเดี๋ยวเราจะหาวันลางานนะครับไปเยี่ยมลูกกัน
อืม
ครับก็เสร็จสรรพก็ตกลงหาวันได้ครับ ก็ออกเดินทางจากกรุงเทพครับประมาณหกโมงเย็นครับ
ครับ
ก็ขับรถออกมาเรื่อยๆครับปกติ
อืม
เหตุการณ์ปกติครับพี่ขับมาเรื่อย
โอ้ออกหกโมงเย็นคือกะไปถึงนู่นเช้าแน่ๆ
ๆใช่ใช่ครับกะว่า
เออเออ
ถึงประมาณสว่างสว่างครับ
ครับ
ก็ขับมาเรื่อยๆครับพี่แจ๊ค เหตุการณ์ปกติครับ
ครับ
จนมาถึงช่วงถนนเส้นหนึ่งครับที่เป็นถนนรอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับพี่แจ๊ค
อืม อืม
คือถนนเส้นเนี้ยครับเป็นถนนที่ยาวมากๆครับแล้วก็
เป็นถนนรองหรือว่าถนนหลัก
เป็นถนนเส้นหลักเลยครับ
รอยต่อของจังหวัดอะไร พูดได้ พูดได้พูดได้
บอกพูดได้อ๋อ
พูดได้ พูดได้
จังจังหวัดตากครับพี่
จังหวัดตากอ่าโอเค โอเค
ครับ
อืม
ครับแล้วช่วงนั้นประมาณแปดปีที่แล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังเหมือนทำถนนครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นไม่มีไฟเลยครับเป็นถนนแบบมืดๆครับ
ครับ ครับ อืม
ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆครับใช้ความเร็วประมาณร้อยยี่สิบกิโลเมตรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ขับไปสักพักหนึ่งครับผมสายตาผมทางด้านขวาครับเหมือนเหลือบไปเห็นลักษณะเหมือนเป็นคนนะครับ
อืม
เขาเดินอยู่ริมชิดฝั่งเลนขวาครับพี่แจ๊ค
อืม
คือถนนนะครับมันเป็นถนนสองเลนแล้วก็มีเหมือนคูคลองเล็กๆกั้นกลางครับพี่แจ๊ค
ครับ
อ่าผู้ชายคนนั้นเขาก็เดินเดินชิดกับคลองครับมันเหมือนมีพื้นที่นิดนึงนะครับ
อ่า
อ่าผมก็ขับมาแต่ด้วยความที่ผมขับเร็วครับและผมก็ไม่ทันสังเกต
ครับ
ผมก็เหมือนขับผ่านเขาไปครับโดยไม่ได้สังเกตอะไรครับก็คิดว่าเป็นชาวบ้านมาเดินหรือเปล่าครับ
อืม อืม ครับ ตอนนั้นประมาณสักกี่โมง
ประมาณห้าทุ่มครับพี่แจ๊ค
โอ้โหอืม
ครับทีนี้ก็ขับไปอีกสักพักพักพักหนึ่งครับพี่แจ๊ค
อืม
ประมาณไม่เกินห้านาทีครับผมรู้สึกเหมือนมองไปด้านหน้าครับเหมือนเห็นมีคนอีกแล้วครับ
อืม
อยู่ทางตำแหน่งเดิมเลยครับด้านขวามือ
ครับ
แต่ทีเนี้ยผมมาเริ่มเอะใจแล้วครับเพราะมันเป็นครั้งที่สองในลักษณะเดิม
ครับ
ครับแต่ด้วยความที่เหมือนเราตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลยครับก็ขับปกติต่อความเร็วเท่าเดิม
อืม
ก็ยังขับผ่านต่อไปครับแล้วก็เห็นเหมือนเป็นคนแต่ทีเนี้ยผมเริ่มสังเกตมากขึ้นผมมองได้ว่าเป็นเหมือนผู้ชายครับพี่แจ๊ค
ครับ อืม
สวมเสื้อสีแดงครับพี่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
อืม อืม
คือมันเริ่มเห็นชัดขึ้นครับจากนั้นก็ยังไม่มันก็ยังเร็วอยู่ครับพี่ผมก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรมาก
ครับ
ก็ขับรถต่อไปอีกครับพี่แจ๊ค
อืม
จากนั้นประมาณไม่นานเหมือนกันครับทีเนี้ยพอมันเป็นรอบที่สามอะพี่แจ๊ค
อืม
ผมเลยเหมือนเราเริ่มตกใจแล้วครับมันมองเห็นประมาณระยะประมาณห้าสิบหกสิบเมตรข้างหน้าครับ
อืม อืม
คือไฟมันด้วยถนนมันมืดเลยครับพี่พอไฟรถมันส่องมาจะเห็นข้างหน้าไกลๆเลยครับผมก็ยังเห็นว่าเป็นเหมือนมีคนยังเดินอยู่
ครับ อืม
ลักษณะเดิมครับทีนี้ผมตกใจครับผมก็เลยชะลอความเร็วลงแล้ว
ครับ
ครับประมาณลดมาเหลือประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบอะครับ
อืม
แล้วก็ตั้งใจมองครับทีนี้ผมตั้งใจมองแต่ผมไม่กล้าเบรกครับเพราะว่ามันมันมืดครับ
ครับ โอ้ อันตรายอย่าเบรกอย่าเบรก
ครับใช่ครับผมผมก็มองไปที่ตรงเขาอะครับทีเนี้ยพอเข้าไปใกล้ครับระยะที่มองคิดว่าชัดแล้วครับ
อืมอืม อืม ครับ
ผมเห็นเขาทีนี้ผมเห็นเขาชัดแล้ว เป็นชายผู้ชายเหมือนเดิมครับ
อ่า
ยังสวมเสื้อสีแดงและกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่ที่มันน่าตกใจตรงที่ว่าผมมองไม่เห็นศีรษะเขาครับพี่
คือเขาเดินแต่ไม่เห็นหัวอ้าวเป็นไปได้ไหมครับว่าแสงไฟจากรถเราอ่ะ
ใช่ เป็นอาใช่
มันไม่ถึง
ผมคิดแบบนั้นครับ <chuckles>
อืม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 
ใช่ครับเป็นไปได้
อืม อืม
แต่พอกลับ พอขับเข้าไปใกล้กว่าเดิมอีก ระยะมัน
อ่า
มัน มัน เวลามันไม่มากครับ
อ่า
ผมก็พยายามมองเพ่งเข้าไปอีก แต่แสงไฟครับมันส่องถึงพื้นแน่นอนครับพี่แจ๊ค
ครับ
แต่ผมอะครับมองเห็นช่วงล่างเขาครับได้มากสุดแค่หัวเข่าครับ
อุ้ยหลังจากหัวเข่าลงไป
ใช่ครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ว่างเปล่าเหมือนเขาลอย
ครับใช่ครับ ใช่ครับพี่ ไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยอืม
ครับ มันจะเห็นได้แค่หัวเขา
อืม
แล้วเขาก็ เขาก็เหมือนลักษณะเดินเคลื่อนเข้ามาหารถอะครับ แต่ที ทีเนี้ยครับ รอบเนี้ยครับ เขาเดินเบี่ยงออกมาหารถผมแล้วครับ
อืม
ครับ แล้วก็เหมือนลักษณะเหมือนจะให้เราชนน่ะครับ
ครับ
แต่ผม ผมก็ตั้งสติครับ ไม่ ไม่เบรก แล้วก็ไม่ได้หักพวงมาลัย
อ่าอ่า
ผมก็ขับผ่านเขาไปเลยครับ
อ่า
แต่ก็ไม่ได้มีการชนเกิดขึ้นครับ ผมก็สติหลุดแล้วครับตอนนั้น คือมั่นใจว่าใช่แน่ ๆ ครับ
ครับ
ก็เลยเหมือนอุทานอะครับ ตะโกนออกมาว่า "เฮ้ย!" แบบเสียงดัง ๆ อะครับ
อืม
จังหวะนั้นแฟนผมที่นั่งนอนอยู่ข้าง ๆ ครับ คือเขาหลับมาตลอดทางครับ
ครับ
เขาตื่นครับ เขาก็หันมาถามผมว่า "เป็นอะไร?" เงี้ยครับ ผมก็เลยหันไปบอกเขาว่า "เจอ เจอผี" ผมบอกเขาไปแบบนี้ครับอา
อืม พูดตรงๆเลยเหรอ
พูดเลยครับว่าเจอผี
เออ
คือมันสติหลุดแล้วครับพี่
เออเออ
แฟนผมเขาก็ คือหลังจากที่ผมพูดคำว่าเจอผีอะครับพี่แจ๊ค หลังจากเนี้ยเหมือนผมสติหลุดครับพี่แจ๊ค
เออ
เหตุ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์หลังจากเนี้ยจะเป็นเหตุการณ์ที่แฟนเขามาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
ครับ แฟนผมเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่ผมบอกว่าผมเจอผีนะครับ
ครับ
ผมก็ขับรถเร็วขึ้นครับ
ครับ
ขับรถเร็วขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จนแฟนต้องมา มาตีแขนอะครับ แล้วก็เหมือนกระชากแบบ
อ่า
ให้ ให้มีสติอะครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ เพราะว่าแบบ แล้วแฟนก็บอกว่าผมแบบไม่ตอบเขาอะครับ
ครับครับ
เอาแต่ขับรถเร็วขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
อ่า
ทีนี้แฟนก็บอกว่า กระชากอยู่สักพักหนึ่งอะครับ จนผมมีสติ
อ่า
ครับ อ่า ก็กลับมาขับรถปกติเหมือนเดิม แต่ผมก็ยัง
อ่า
ยังตกใจอยู่ครับกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ก็ขับมาต่อเรื่อย ๆ ครับพี่แจ๊ค
อืม
ขับไปจนสักพักหนึ่งครับ พักใหญ่ ๆ จะเจอปั๊มน้ำมันเป็นปั๊มแรกเลยครับ
ครับ
อยู่ซ้ายมือ ก็แฟนเลยบอกว่า เดี๋ยวเราแวะจอดพักกันก่อน
เออเออ
นะครับ อา ผมก็โอเค ก็เลี้ยวเข้าปั๊มครับ ผมก็ไปจอดรถอยู่หน้าห้องน้ำครับ แล้วก็จังหวะนั้นก็ลงรถกันครับ
อา
จังหวะที่ผมลงรถอะครับพี่แจ๊ค ผมอะหันไปมองบนหลังคารถตัวเองครับ
ครับ
แล้วผมเห็นนะครับเป็นเหมือนเรียกว่าตั๊กแตนครับพี่แจ็ค
อ่า
อ่าตั๊กแตนตัวสีเขียวๆเขาเรียกว่าตั๊กแตนตำข้าวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ไอตัวขาขายาวๆขาหน้ายาวๆอ่ะอ่าอ่าตั๊กแตนตำข้าวตั๊กแตนต่อยมวยอ่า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 
ไอ้ ใช่ใช่ใช่ตาตาตาสีส้มๆ ครับ คือคือมันมันก็ไม่ค่อยแปลกหรอกครับพี่แจ๊คที่เห็นตั๊กแตนบนหลังคาแต่คือผมต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ผมเกิดมาครับผมไม่เคยเจอตั๊กแตนตัวใหญ่เท่านี้ครับ
อ่า อ่า มันใหญ่ขนาดไหน
มัน มันใหญ่เหมือนเท่ากับขวด เอ็ม ร้อยห้าสิบอะครับ
เฮ้ย
ตัวใหญ่มากๆครับแบบใหญ่แบบ
เออ
ตกใจอะครับ
เออ
อ่าผมกับแฟนเห็นมองหน้ากันก็ตกใจครับ
เออ
แล้วแฟนเขาก็เลยพูดเหมือนพูดลอยๆขึ้นมาครับว่าไม่ต้องตามมาแล้วจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวทำบุญไปให้
เออ เออ ครับ
ครับแล้วก็ไล่ตั๊กแตนไปครับ
เออ
จังหวะนั้นผมเห็นนะครับผมก็ยังเหมือนยังไม่ค่อยมีสติครับผมก็เหมือนลงไปนั่งข้างๆรถเลยครับกับฟุตบาทที่พื้น
เออ เออ
เหมือนลงไปนั่งครับ แฟนก็เหมือนหายาดมอะไรมาให้เงี้ยครับ จังหวะนั้นถัดไปประมาณ ช่องจอดสามสี่คันนะครับมันเป็นช่องว่างครับแล้วก็มีพี่อีกกลุ่มหนึ่งเขาจอดรถห่างเราประมาณสามสี่คัน
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเหมือนเขาเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกครับ มีพี่คนหนึ่งเขาเดินมาถามแฟนผมว่าเป็นอะไรเนี่ยครับ
อ่า
แฟนผมก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าแบบเมื่อสักครู่แบบเจออะไรกันมาเงี้ยครับ
ครับ
พี่เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเจออีกแล้วเหรอ
อืม
ครับเขาพูดเขาพูดแบบนี้เราก็เหมือนตกใจนิดๆเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็ พี่เขาถามว่า จะไปไหนครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าจะไปเชียงรายครับไปหาลูก
ครับ
ครับแล้วพี่เขาก็เดินกลับไปที่รถครับ แล้วเขาก็ไปหยิบเหมือนเป็นสร้อยอะครับ
ครับ
ที่มีพระครับมาให้ผม
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าแขวนไว้พี่ให้
อ่า
ครับ
อ่า
คือคือต้องบอกก่อนว่าคือปกติครับผมจะมีรถอีกหนึ่งคันครับ
ครับ
ในรถนั้นจะมีพระมีอะไรครบถ้วนแต่ว่ารถคันเนี้ยเหมือนเหมือนผมเพิ่งซื้อมาใหม่
อืม ครับ
ก็เลยเป็นรถโล่งๆยังไม่ได้มีอะไรครับ
อ๋อไม่มีพระไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับแม้แต่ตัวเองวันนั้นก็ไม่ได้แขวนพระไปครับ
เออ ครับ
อ่าหลังจากนั้นพี่เขาก็เลยบอกว่า พี่จะไปเชียงใหม่พอดี
อืม
ก็เดี๋ยวตามพี่มาแล้วกันขับตามกันมา
อืม อืม
ครับอ่าหลังจากนั้นผมก็ขับตามพี่เขาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรครับ
ครับ
จนไปถึงเชียงใหม่ครับพี่แจ็ค
อืม
เหมือนพี่เขาก็บีบแตรส่งสัญญาว่าเขาจะแยกแล้วนะ
อืมอืม
อ่าผมก็บีบแตร
เพราะว่าเราต้องไปต่ออ่ะ
ใช่ครับเราต้องไปเลี้ยวขวาไปเชียงรายต่อครับ
เออ เออเออ
พี่พี่เขาก็บีบแตรผมก็บีบแตรกลับครับ
เออ
อ่าเหมือนแบบส่งสัญญาว่าโอเคไงครับแต่แฟนนะครับแฟนบอกว่า เดี๋ยวแวะเชียงใหม่ก่อนหาอะไรกินก่อนครับผมก็อ่ะโอเคได้ก็
อ่า อ่า
ก็ไปหาข้าวกินกันครับแวะกินข้าวต้มกัน
ครับ
ครับเสร็จแล้วแฟนก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวคืนเนี้ยเราเปิดโรงแรมนอนที่เชียงใหม่นี่แหละยังไม่ต้องไปต่อนะครับเพราะว่าแฟนเขาไม่อยากให้ผมขับรถคนเดียวแล้วก็ยังกลัวกันด้วย
อืม อืม ครับ
ครับแต่ด้วยความที่พี่แจ็คครับมันอีกมันอีกแค่ประมาณแปดสิบโลอะครับจะถึงบ้านแล้ว
อืม
คือด้วยด้วยความที่บ้านของของแฟนนะครับเป็นเชียงรายที่เป็นอยู่ติดเขตเชียงใหม่ครับ
อืม อ๋อ โอ๊ย แปดสิบโล
ใช่
เอาจริง ๆ ก็
ใช่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งอะ เต็มที่
ใช่ใช่ครับก็ผมผมก็เลยแบบคืออยากอยากกลับอะครับไม่อยากพักต่อ
เออ อา อา
ก็เลยบอกแฟนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันก็
ครับ
ก็อย่าอย่าหลับแล้วกันอะไรเงี้ยครับบอกนั่งเป็นเพื่อน
ครับ
ก็โอเคครับก็ขับกันต่อไปครับถนนเส้นที่เป็นรอยต่อระหว่างเชียงใหม่ไปเชียงรายครับตอนนั้นก็เป็นถนนที่คดเคี้ยวมากครับยังทำถนนไม่เสร็จครับยังเป็นเลนเดียวสวนกันอยู่ครับ
อืม ครับ
ผมก็ขับไปครับ มันก็มืดเหมือนเดิมครับ เหมือนคล้ายๆเหตุการณ์เดิมเลย
อืม
ครับก็แต่แต่รอบนี้ขับไม่เร็วแล้วครับขับประมาณห้าสิบหรือหกสิบประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ขับไปได้สักพักหนึ่งครับใกล้จะถึงบ้านแล้วอีกประมาณไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรครับ
อืม
มันจะเป็นทางเหมือนทางลงเขาอะครับพี่แจ็คทางลาดลงอะครับ
ครับ
พอลงเสร็จปุ๊บจะเป็นโค้งเลี้ยวขวาใหญ่ๆครับเป็นโค้งใหญ่ๆไม่ได้โค้งหักศอกอะไรมากครับ
อืม ครับ
ผมก็ขับไปปกติกำลังคุยกับแฟนเลยนะครับไม่ได้หลับไม่ได้อะไรกัน
อืม
จู่ๆครับพี่แจ็ครถผมอะครับเสียหลักครับ
ฮะ
หมุน
เออ
ใช่ครับพี่ใช่หมุนเลยครับหมุนแล้วก็รถนะครับไปกระแทกกับ barrier ด้านข้างแล้วก็หมุนไปกระแทกฝั่งนี้คือแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเลยครับ
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
พร้อมกับ ถลายลง
มันหมุนตอนกำลังเข้าโค้งอะเหรอ?
มันมันกำลังก่อนจะถึงโค้งครับพี่
เฮ้ย
มันยังยังไม่เข้าโค้งเลยมันเป็นทางตรงแต่มันเป็นทางลาดลงไปครับ
อืม ๆ
ครับอ่าแล้วก็หมุนสักพักหนึ่งครับคือช่วงจังหวะนั้นนะครับพี่แจ็คผมผมเคยเห็นแต่ในในหนังในละครนะครับที่เหมือนประมาณว่าเวลาคนใกล้ใกล้จะตายอะครับมันจะเหมือนมีภาพจำสมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแวบเข้ามา
ครับ อืม อืมอืม ครับ
คือตอนนั้นผมเป็นผมเป็นจริงๆครับ
ครับ
มันเหมือนเราเห็นภาพต่างๆแวบเข้ามาในหัวในระยะแค่สิบกว่าวิตรงนั้นนะครับ
อา
อ่าผมก็พอชนเสร็จปุ๊บรถมันไปค้างอยู่ตรงกลางครับตรงกลางถนน
อืม ครับ
ผมก็ตั้งสติแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเป็นอะไรไหมครับแล้วก็หันไปถามแฟนครับว่าเป็นอะไรไหม
อืม
ครับแฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบปวดตัวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ
อืม
ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอารถเข้าข้างทางครับ
ครับ
รถมันก็ขับยากนิดหนึ่งเพราะล้อมันเหมือนเบี้ยวๆครับพี่แจ็คครับก็ก็รถก็เสียหายเหมือนกันครับ
โอ้โฮ อา
พอเอารถเข้าข้างทางได้ไม่ไม่ถึงแป๊บเดียวครับแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
ด้านขวามือครับจากทางลาดลงมาครับมีมีสิบล้อพ่วงครับวิ่งลงมา
อืม อืม
คือวิ่งมาเร็วมากเลยครับแล้วแบบ
ครับ
คือผมมั่นใจว่าถ้าผมยังอยู่ตรงนั้นน่ะเขาไม่เห็นแน่นอนเพราะมันอยู่มันไปค้างตรงโค้งพอดีแล้วอยู่ด้านขวา
ไอ้ตรงที่เราหมุนแล้วก็ไปแปะไว้ตรง barrier เหรอ
ใช่
โอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ คือแบบพอพอขับผ่านไปปุ๊บผมก็หันมองหน้ากับแฟนเลยครับว่าแบบ แบบมันตกใจครับพี่แบบ
เออ
อ่าแบบมันถ้าเราไม่เลื่อนรถมายังไงเขาชนเราแน่แล้วเขามาเร็วเลยครับ
อ่า อ่า
ครับก็เลยบอกบอกแฟนว่า ตั้งสติแล้วโทรบอกแม่หน่อยอ่าว่ารถเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามันใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็เลยลงจากรถครับพี่แจ๊ค ผมก็ลงไปสำรวจรถครับเปิดไฟฉายจากมือถืออะครับเดินส่องตามตามรถ
อืม
คือตอนนั้นตรงนั้นมันมืดนะครับแต่ว่าผมเหมือนกับมันตอนนั้นมันก็ยังไม่ทันคิดอะไร
ครับ
ครับ ก็เดินเดินดูรถก็อ๋อเห็นว่าแม็กรถมันคดครับแล้วก็มีเหมือนลมยางซึมด้วย
อืม ครับ
ครับก็เลยเลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะต้องไปต่อแล้วไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดยางแบนแล้วเดี๋ยวไปไม่ได้
อืม
จังหวะนั้นแฟนกำลังคุยกับแม่ในสายครับ เขาเปิดเหมือนเปิดลำโพงครับพี่แจ๊ค
ครับ
เขาก็บอกแม่ว่าแบบรถชนนะอะไรเงี้ยแม่เขาก็เลยถามว่ารถชนอยู่ตรงไหนแบบต้องให้มาช่วยไหมอะไรเงี้ยครับแฟนก็บอกว่า
อ่า
ไม่เป็นไรชนอยู่ตรง อุทยาน
ครับ
อ่าเป็นผมพูดแค่อุทยานแล้วกันครับ
ครับครับ
อ่าชนอยู่ตรงอุทยานอย่างเงี้ยครับ พอแม่เขาได้ยินคำว่าแบบชนอยู่ตรงอุทยานนะครับแม่เขาตะคอกเข้ามาในโทรศัพท์เนี่ยครับ
อ่า
บอกว่า รีบออกมาเดี๋ยวนี้รีบออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้คือแม่เขาพยายามแบบพูดแต่คำเนี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า
ผมผมได้ยินผมก็ตกใจเหมือนกันครับว่าทำไมแม่ถึงพูดแบบนั้นครับ
อ่า อ่า
อ่าผมก็แฟนผมก็เลยเรียกว่าแม่บอกให้รีบออกมาจากตรงนี้ครับ
ครับ
ครับผมก็เดินกลับไปที่รถครับจังหวะที่ผมกำลังจะ ก้มลงเข้าไปที่รถนะครับ ผมก็เลยหันไปมองด้านหลังรถอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
ผมมองไปประมาณสักยี่สิบเมตรจากตัวรถนะครับ
ครับ
เห็นเป็นกองเศษกระจกแตกกระจกแบบแตกอยู่แบบกองใหญ่ๆเลยครับอ่าผมก็เลยแบบเอ๊ะมันไม่ใช่กระจกรถเรานี่เพราะว่ากระจกรถไม่ได้แตก
อ่า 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 อ่า
ครับอ่าแต่แต่ก็มองมาแต่ก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ขึ้นรถครับแล้วก็ขับรถ ไปเรื่อยๆจนถึงบ้านครับพี่
ครับ
พอไปถึงบ้านนะครับแม่เขาก็เหมือนผู้ใหญ่ครับเขาก็ทำเหมือนรับขวัญเราอะไรที่เราแบบเกิดอุบัติเหตุมาครับ ผมก็เลย ถามแม่ไปครับว่าทำไมเมื่อกี้แม่ถึงบอกว่าให้รีบออกมาจากตรงนั้นมันมีอะไรคือผมก็ถามเลยครับผมก็คาใจก็เลยถามเลย
เออ เออ ครับ
แม่ก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตรงโค้งนั้นนะครับตรงอุทยานนะครับ
ครับ
มีรถบัสครับพี่แจ๊คเป็นรถบัสของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
อ่า
เขาเขาเบรกแตกครับพี่ แล้วเขาก็ตกลงไปคือตรงโค้งนั้นคือมันเป็นเหวครับพี่แจ๊ค
ครับ อ๋อตรงตรงนั้นเลยไอ้โค้งใหญ่ๆน่ะนะ
อ่าคือเบรกแตก ใช่ครับ ใช่ครับตรงเศษกระจกที่ผมเห็นนั่นคือเศษกระจกของรถบัสครับ
เออ เออ โอ้โห
ใช่ครับ แม่เขาก็เลยเหมือนพอเขาทราบข่าวว่าอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยแบบให้ออกมาก่อน
ครับ
ครับ ผมฟังก็รู้สึกตกใจอีกเหมือนกันครับพี่ <chuckles>
อืม
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้อะไรครับก็ขอตัวแม่ไปเข้านอนครับ
อา ครับ
ครับเหตุการณ์หลังจากนี้ก็เหมือนจะจบนะครับแต่มันยังไม่จบครับพี่แจ๊ค
ครับ ครับ ครับ
คือด้วยความที่ข้างบ้านของของบ้านแม่แม่ยายผมอะครับเขาเป็นร้านขายของชำครับ
ครับ
และทุกๆเช้าอะครับเขาจะต้องเหมือนไปตลาดสดอะครับเพื่อซื้อของมามาไว้อะครับ
อืม
เขาก็จะลูกสาวของเจ้าของร้านนะครับก็จะต้องไปตลาดประมาณตีห้าทุกๆวันครับ
ครับ
ทีนี้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ตัวลูกสาวเขาอะครับมาเล่าให้แม่ผมฟังนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็ตื่นมาจะไปตลาดปกติครับพี่แจ็ค
อา
ทีนี้เขาก็ออกมาที่รถเขาอะครับเขาก็มองไปทางด้านซ้ายเห็นรถผมจอดอยู่
เออ
เขาก็รู้แล้วแหละครับว่าว่าว่าน่าจะเป็นรถจากทางผมมาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็ไม่ได้อะไรแต่เขาบอกว่าเขาดันไปเหลือบมองเห็นว่ามีคนอยู่ในรถครับพี่แจ็ค
เออ
ครับเขาก็เลยด้วยความที่เขาก็ไม่ได้กลัวอะไรเขาก็เลยเดินมาที่รถครับแล้วก็มาชะโงกหน้ามองที่กระจกครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเห็นเป็นผมอะครับนอนในรถ
อา เป็นตัวเรา เป็นตัวของคุณบิ๊กอะนะ
ใช่ครับเป็นตัวผม ใช่ครับเป็นหน้าตาผมอะครับนอนอยู่ในรถครับ
เออ เออ อา
ทีนี้น้องเขาก็คิดว่าเหมือนผมมาถึงบ้านแล้วไม่กล้าเรียกแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ากลัวอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเหมือนเคาะเรียกแม่ให้ครับ
ครับ ครับ
อ่าเขาก็เคาะเรียกแม่ว่าแบบผมแบบมาถึงแล้วมานอนอยู่ไม่กล้าเรียกอะไรหรือเปล่าแบบเนี้ยครับ
อา อา
แม่ผมก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ถามน้องเขาว่าแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
น้องเขาก็น้องเขาก็ชี้ไปที่รถว่าแบบผมพี่บิ๊กนอนอยู่ในรถ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแม่เขาก็ตกใจครับแล้วแม่เขาก็เลยบอกน้องเขาไปว่าพี่บิ๊กมาถึงสักพักแล้วนอนนอนไปแล้ว
อา อา อา
คือพอพูดจบแค่เนี้ยน้องเขาก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปเลยครับ
ครับ
อืมแล้วพอเช้ามาครับแม่เขาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
อา
ผมก็เลยเดินเดินไปหาน้องเขาครับที่บ้าน ก็เดินไปถามคือน้องเขาน้องเขาจับไข้เลยนะครับเขาไม่สบายเลย
ครับ ครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าแบบเจอแบบเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าเหมือนที่ที่สักครู่ที่เล่ามาครับว่าเจอผมนอนอยู่ในรถไม่รู้ว่าอะไรดลจิตดลใจผมครับพี่แจ็คให้ผมผมถามน้องเขาว่าช่วยบอกลักษณะหน่อยว่าพี่ลักษณะแบบไหน
อา ครับ เออ เออ
ครับคือน้องเขาตอบมาครับพี่แจ็ค
ว่า
ตอนนี้ผมขนลุกแล้วครับ
อา
น้องเขาบอกว่าพี่บิ๊กนอนอยู่ในรถ
ๆ ครับ
ใส่เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
อุ๊ย อุ๊ย
ครับพี่แจ็คผมแบบพอได้ยินผมก็แบบกลัวมากครับแล้วแล้วผม
เหมือนกับคนที่เราเห็นตอนที่อยู่ที่ตากถูกเปล่า?
ใช่ครับใช่
เฮ้ย เออ
ใช่
เออ
แล้วแล้วคือผมต้องขับรถกลับกรุงเทพไงครับพี่
เออ ใช่
<chuckles> ครับ ก็ ก็รู้สึกตกใจครับ ก ก็เลยเล่าให้แม่ฟังครับ แล้วแม่เขาก็เลยเหมือนเอา
ครับ
เอาพระมาทำ รดน้ำมนต์รถ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอารถไปซ่อมครับ
อา อา
ครับ ก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพครับ
ครับ
ด้วยความที่รถผมอะครับติดกล้องหน้ารถครับพี่
อืม
ผมก็อยากรู้อะครับว่าเหตุการณ์เนี่ย ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย มัน มันเป็นอะไรครับผมก็เลยเอา
อา
memory กล้องอะครับมาเปิดดู
ครับ
แต่ว่าคือกล้องผมมัน มัน mem ได้แค่ทุก ๆ ห้า นาทีครับพี่แจ็ค มันจะประมาณว่า
อา
ห้า นาที แล้วก็อัดทับไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยครับมันจะได้ไม่เยอะครับ
ครับครับ ครับ
แต่ผมก็อยากดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ผมก็เปิดกล้องดูครับพี่ กล้องมันบันทึกตอนที่ผม รถผมอยู่กรุงเทพครับ
อืม
เป็นเหมือนผมขับรถอยู่ในกรุงเทพที่เป็นรถติด ๆ ครับพี่
ครับ
แล้วหน้าจออยู่ดี ๆ มันก็ดับไปครับ
คือหมายถึงว่าตอนนั้นที่กำลังออกจากกรุงเทพมัน
ใช่ครับ
บันทึกอะไรไม่ได้เลย
มันบันทึกได้ครับพี่บันทึกที่เป็นกำลังขับที่กรุงเทพครับ
อา ใช่ไงก็หลังจากที่ออกจากกรุงเทพมันบันทึกอะไรไม่ได้เลย
อา อา ใช่ครับ
อ๋อ
มันเป็นหน้าจอดับครับพี่
เออเออเออ
อา อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกใช่ไหมครับ
เออ
แล้วผมก็กำลังจะปิดคอมครับพี่ กำลังจะถอด
ครับ
mem ออก
ครับ
จู่ ๆ พี่ หน้าจอกล้องมันติดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
อืม
แต่มันมาติดตอนที่ผมจอดรถอยู่หน้าบ้านแม่แล้วครับ
หลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ใช่ ตอนรถถึงหน้าบ้านแล้วครับ
ถึงหลังจากที่แม่บอกว่าให้ออกจากอุทยานแล้ว
ตอน ตอนรถจอดถึงบ้านแล้วครับ
นั่นแหละเข้าใจคือผมกำลังไล่ไล่ลำดับเหตุการณ์หลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุออกจากอุทยานแล้วรถไปจอดที่นั่นกล้องมันถึงกลับมาใช้งานได้อีก
อา ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
มันกลับมาบันทึกครับ ใช่
บ้า
นั่นแหละครับ
เออ
มันเป็นเรื่องที่
เออ
น่าตกใจมากครับ
เออเออเออ
ครับพี่ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ <chuckles>
โอ้โหสมมุติว่าไอ้ช่วงเวลากล้องที่มันบันทึกไม่ได้ที่มันหายไปมันคือส่วนสำคัญของเรื่องนี้มากเลยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยได้กลับไปดูเอาตรงอุบัติเหตุก็แล้วกัน
ครับ
อยู่ๆรถมันเสียหลักหมุนเองเพราะอะไรถนนมันลื่นเหรอ
คือผมมั่นใจว่า
เราขับเร็วเหรอ
ห้าสิบหกสิบ ครับพี่แจ็ค ไม่เร็วแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
ครับ ขับมาไม่ใช่ทางโค้งนะครับ เป็นทางตรงที่กำลังจะโค้งครับ
อืม
ครับพี่
แล้วอยู่ๆมันก็หมุนเอง
มัน มัน มันเหมือน ใช่ครับ มันเหมือนท้ายมันปัดครับพี่ ท้ายมันปัดไปครับ
อ๋อ
ถ้าคิดในแง่ดีอาจจะลื่นอะไรก็ได้ครับ
อืม อืม มันต้องมีอะไรที่ทำให้มันหมุนอ่ะโอเคมันอาจจะนะเช้าเช้าถูกป่ะ
ครับ ครับพี่ <chuckles>
น้ำค้าง
อา เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้นะเพราะว่าเช้าเช้าบนเขาอ่ะผมว่าถนนอ่ะมันมีโอกาสที่จะเปียก
ครับ
แล้วรถบางทีเราขับ แล้วมัน อาจจะยังไม่ชินอ่ะรถใหม่ด้วยอ่ะ
ครับ ๆ
เออนะครับมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ แต่เราก็รอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้เพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจเอารถออกจากตรงที่มันไปแปะไว้ตรง barrier มาจอดไว้ข้างทางโทษนะฮะ
ใช่ครับ
สิบล้อเอาไปกินแน่
ใช่ครับ <chuckles> แน่นอนครับพี่
เออนะครับเพราะว่ามันเป็นทางลงเขาแล้วก็เป็นทางโค้ง
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเท่ากับว่าเรามาไล่ลำดับเหตุการณ์อะเราเจอเป็นลักษณะของคนใส่เสื้อแดง
ครับ
แล้วเหมือนกับเขาตามมาแล้วมีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาให้ของดีเอาไว้เพื่อ
น่าจะประมาณนั้นครับ ครับ
ให้เรารู้สึกปลอดภัยจากการเดินทางของดีนั้นอาจจะช่วยเราก็ได้นะหรือคนนั้นมาช่วยไม่ใช่สิคนนั้นมันมันไม่ใช่สิเขาพยายามทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
เท่าที่ฟังดูคือตัวของตัวของคุณบิ๊กอะสติกำลังจะเสียแล้วถ้าแฟนไม่สะกิดนะตอนแรกที่บอกว่าคุณบิ๊กค่อยๆขับรถเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆอันนั้นก็อันตรายแต่เข้าใจได้เพราะคนเจอมาอยากจะหนีจากจุดนั้นนะให้เร็วที่สุด
ครับพี่ ครับ
เออแล้วตอนกลับจากเชียงรายเข้ากรุงเทพเนี่ยขับกลางวันหรือว่ากลางคืน
ทั้งวันตลอดทางเลยครับพี่
กลางวันดีกว่าใช่ปลอดภัยคือทางแก้ที่ดีที่สุดอย่างน้อยเนี่ยมันมีเพื่อนร่วมทางเออกลางคืนเอาพูดตรงๆนะฮะเส้นตากเถินลำปางเส้นนั้นน่ะเอาจริงๆกลางคืนก็ก็ก็เปลี่ยว
ครับ ครับ
แต่คนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะจะชอบขับกลางคืนเพราะมันสบายกลางวันรถมันเยอะ
ใช่ครับพี่
กลางวันแบบโหทั้งเยอะแล้วร้อนนะกลางคืนก็จะขับสบายหน่อยรถจะไม่ทำงานหนักมาก
ครับ
เออแต่ก็ต้องแลกมากับความเปลี่ยวบางจุดมันไม่มีรถสวนเลยบางจุดเหมือนเราต้องขับอยู่คันเดียวอ่ะ
ใช่ครับ
เออนะฮะเท่ากับว่าเหตุการณ์นั้นแล้วพระสร้อยเส้นนั้นยังเก็บไว้อยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ครับ <chuckles>
เออเก็บไว้นะเพราะว่าดูเหมือนว่าพี่เขาก็เป็นคนใจดีมากๆเลยนะ
ครับ
การให้พระใครสักคนหนึ่งอ่ะแสดงว่าเขาต้องเขาต้องเป็นเป็นห่วงอะไรเพราะเขาพูดว่าเจออีกแล้วเหรอแสดงว่าเขาต้องรู้อะไรมา
ใช่ครับน่าจะ
ถูกป่ะแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
ครับ
เออนะครับโอเคคุณบิ๊กนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของถนนขึ้นเหนือเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้วอันเนี้ยฟังไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนยามค่ำคืนต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นหลายเท่าสติต้องมีสมาธิต้องเยอะในการขับรถตอนกลางคืนนะครับแต่มันเป็นช่วงที่ขับรถสบายที่สุดแล้ว นะคุณบิ๊กเนาะ
ครับผม
เออนะครับคุณบิ๊กระหว่างที่คุณบิ๊กเล่าอยู่เนี่ยมีเหมือนเป็นชาวแก๊งของคุณบิ๊กมาเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อน่าจะเป็นอืมน้องๆในผมเป็นแอดมินเพจนะครับเลยน่าจะมี
เพจอะไรไอ้ทวงแมวคืนคืออะไรทวงคืนแมวคืออะไรอ่ะ
เป็นเป็นเพจของแมว พันธุ์พิจิตรอะครับบริติชครับ
อ่า อะไรนะ
เป็นแมวพันธุ์บริติชครับผม
ครับ อ่า
แล้วก็แบบมีสมาชิกในในเพจอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่ามันมันหมายถึงว่า
น่าจะตาม
เพจทวงคืนแมวอะไรอย่างเงี้ยคือเพจอะไรทำขึ้นมาเล่นๆหรือว่า
ครับ อ่าเป็นเป็นเพจที่เหมือนเราพยายามรักษามาตรฐานของสายพันธุ์แมวตัวเนี้ยไว้ครับ
อ๋อทวงคืนแมวก็คือรักษามาตรฐาน
ครับ ครับ
อ่านะครับเพจชื่อว่าเพจอะไรนะ
ทวงคืนแมว British from มาตรฐานครับ
<laughs> โอเคโอเคเนี่ยมีชาวเขาเรียกว่าทาสแมวมากันเพียบเลย
<chuckles>
เออนะครับแล้วก็ฟาร์มแมวของคุณบิ๊กนี่ชื่อฟาร์มแมวอะไรเนี่ย
ครับ อ่าบ้านบิ๊กเหมียวครับ
บ้านบิ๊กเหมียวนะ
ครับ
เออใครอยากจะไปดูน้องน่ารักน่ารักก็ไปไปดูกันได้ เนี่ยแอดบิ๊กแอดบิ๊กแอดบิ๊กมากันเต็มเลยอ่ะ
ได้ครับ <laughs> ครับ
<laughs> โอเคโอเคสวัสดีทางลูกเพจของทางคุณบิ๊กด้วยขอบคุณมากๆที่คุณบิ๊กมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวแก๊ง The Ghoster ได้ฟังกันนะคุณบิ๊กนะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากๆคุณบิ๊ก
ครับสวัสดีพี่แจ็คสวัสดีผู้ฟังด้วยครับ
สวัสดีครับครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว